เอาใจสายซิ่งไม่ว่าจะเป็นคอหนัง Fast and Furious หรือเป็นสายเกมเมอร์รถแข่งอย่าง Mario Kart หรือ Kart Rider ต้องห้ามพลาด วันนี้จะพาไปลองซิ่งโกคาร์ทที่กำลังติดเทรนด์อยู่เลยที่ Eco Kart by Monowheel สนามโกคาร์ทไฟฟ้าในเมืองใกล้สามย่านมิตรทาวน์บอกเลยว่าคนรักความเร็วต้องถูกใจสิ่งนี้ เดินทางสะดวกมาก ๆ เลยด้วย MRT สายสีน้ำเงิน มาลงที่สถานีสามย่าน ออกทางออกที่ สอง แล้วเชื่อมเข้าสามย่านมิตรทาวน์ทะลุมาทางด้านหลังแล้วจะเรียกพี่วิน หรือเดินต่ออีกนิดมาทางซอยจุฬา ยี่สิบแปด หรือฝั่งถนนบรรทัดทอง ถ้าเห็นตู้คอนเทนเนอร์สีน้ำเงินแบบนี้ก็ถึงแล้ว Eco Kart by Monowheel สำหรับสายซิ่งตัวจิ๋วส่วนสูง หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรขึ้นไป จะเป็นรถเล็กความเร็วอยู่ที่ แปดถึงสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ราคาอยู่ที่ สามร้อย บาท และรถปกติสำหรับสายซิ่งมือใหม่อย่างเรา ความเร็ว ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ส่วนโปรสาย drift ที่นี่ก็มีรถความเร็วถึง สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วย ราคา หกร้อยห้าสิบ บาท จะบอกว่ารถโกคาร์ทของที่นี่เป็นรถระบบไฟฟ้าขับง่ายแน่นอน แล้วเขายังใส่ใจความปลอดภัยสุดๆ เพิ่มมาตรการเรื่องความปลอดภัยหน้างาน แถมไม่มีกลิ่นไม่มีควันติดเสื้อกลับไปด้วย ถ้าใครมากับแก๊งเพื่อนก็สามารถซื้อตั๋วแล้วลงแข่งพร้อมกันได้สูงสุดถึง สี่ คนเลย แล้วถ้าเกิดไม่อยากสู้กับแดดเมืองไทย แนะนำว่าให้เลือกมาช่วงบ่ายๆเย็นๆจะดีกว่าครับ ซิ่งกันหนำใจแล้วที่นี่เขาก็ยังมีspot ถ่ายรูปสวยๆ ให้ไปโพสต์ลงโซเชียลอีกหลายจุด โดยเฉพาะจุดกลางคืนเขาเปิดไฟสวยมาก จบจากที่นี่แล้วใครจะไปต่อหาอะไรกินที่ถนนบรรทัดทอง ก็สะดวกมากๆครับ ใครเป็นสายรักความเร็ว หรือชอบกีฬา extreme มันๆ มาที่นี่ได้เลย เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงคืน และที่สำคัญเดินทางสะดวกสบายมากๆ ด้วยรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินมาลงที่สถานีสามย่าน และมาซิ่งกันครับ